สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังเป็นอาทิตย์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดได้กลับบ้านกลับซองแน่นอ แม่บัวก็ได้กลับหลังปีใหม่สองสามวันนะคะ ก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้วพี่น้อง ไปธุระด้วยแล้วก็กลับไปหาคุณตาคุณยายด้วยนะคะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ ผู้ใดได้ไปปีใหม่บ้านลูกสาวคือสิม่วนน้อ มาเว้ามาจาส่งรูปมาให้เบิ่งในกลุ่มแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้กะอันแม่บัวกะเบิ่งพ่อโจเนาะเพิ่นโพสต์ลง พ่อโจกับแม่นุชเพิ่นโพสต์ลง ให้กำลังใจกันเนาะให้พ่อโจเพิ่นก็จะเดินทางไปธุระเนาะ เข้าไปธุระมาธุระกรุงเทพ เพิ่นก็เข้าไปกอดแม่เพิ่นให้แม่เพิ่นส่วงให้เพิ่นแม่เพิ่นให้ส่วงให้เซาเนาะ เจนุชเพิ่นก็ลงรูปคือกันพี่น้อง น่าจะไปพร้อมกันนั่นแหละถ่ายภาพคนหนึ่งถ่ายเป็นลงเป็นวิดีโอ คนหนึ่งลงเป็นภาพนิ่งเนาะ กะขอแสดงความแบบกับเป็นกำลังใจขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้บอสโจและก็ครอบครัวด้วยนะคะ เพราะว่าลูกสาวก็เพิ่งดีขึ้นเนาะ ลูกสาวก็เพิ่งดีขึ้น ไปกราบปู่มาก็เสียงเริ่มมาแล้ว พอออกจากกราบปู่ศิลาปุ๊บ ทางโรงพยาบาลก็โทรมาว่าแม่ออกโรงพยาบาลได้เนาะ บอสโจเพิ่นก็ดีอกดีใจไปรับแม่ออกจากโรงพยาบาล มื้อนี้ก็เห็นเพิ่นโพสต์ไปกอดแม่ไปลาแม่สิเข้ากรุงเทพมาถ่ายหนังคายอ้อเนาะพี่น้อง คนเราจะสำเร็จมันก็มีอุปสรรคมากมายในชีวิตเนาะ คันบ่เชื่อพี่น้องลองสังเกตเจ้าของเบิ่งเด้อค่ะ กว่าเราจะฝ่าฟันได้แต่ละเรื่องน่ะ มันบ่แม่นง่ายๆเดะพี่น้อง มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จได้ คนที่เขารวย คนที่เขามีพี่น้อง เขาขยันหลายๆ ต้องขยันกว่าคนอื่นมากๆ ต้อง ต้องลำบากกว่าคนอื่นจริงๆ คือแต่พ่อแต่แม่เราแต่น้อยเพิ่นก็พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานั่นล่ะ แต่พอเราใหญ่มาเราก็อยากมากรุงเทพ แต่การมากรุงเทพมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ความสบาย มันไม่ใช่เรื่องสบายนะทุกคน พี่น้องมันบ่แม่นเรื่องสบาย แม่บัวเข้ากรุงเทพแต่อายุสิบสาม มันไม่ใช่เรื่องสบาย แต่ว่าเราต้องอยู่ เราต้องสู้ เราต้องทำเนาะ ก็เหมือนบอสโจวันนี้เขาก็จะเดินทางมาทำงานที่กรุงเทพ ห่วงทั้งแม่ ห่วงทั้งงาน แม่ก็บ่สำบายให้ส่วงให้เซาเด้อ แม่สุภาพคุณย่าก็ได้ ขอให้คุณย่าสุภาพหายวันหายคืน กลับมาเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรมาเป็นคุณย่าที่สดใสเหมือนเดิม คุณแม่ คุณแม่สุภาพเป็นคนสดใสน่ารัก เป็นคนชอบแต่งตัวเนาะ ใส่ชุดสวยๆน่ารัก แม่บัวไปพ้อตัวจริงแม่สุภาพหลายเทื่อเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักนะพี่น้อง มื้ออั่น มื้ออั่นเปิดกล้องคายอ้อแม่บัวก็ได้เข้าไปไหว้อยู่ไปกราบอยู่กับปู่สนชัยเนาะ ก็ไม่คิดว่าแม่จะไม่สบาย ไม่คิดว่าแม่จะป่วยขนาดนี้เนาะ ก็ขอให้คุณแม่หายไวๆ ให้ส่วงให้เซา หลานสาวก็เซาแล้ว คุณ คุณย่าก็ต้องส่วงเซาเนาะพี่น้องเนาะ ให้ส่วงให้เซาผู้เฮ็ดงานก็สิได้บ่ได้คิดหน้าคิดหลังเนาะ ลูกสาวก็ผู้ใดได้เบิ่งคมชัดลึกอวอร์ดแน่พี่น้อง ไอ้น้องยูริตี ตีหา ไอ้ตีขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะ เฮาอย่าชะล่าใจเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าน้องยูริก็น่ารัก น้องอุ๋ง ไอ้อุ๋งอิ๋งก็น่ารัก แต่ว่าเราเชียร์น้องอุ๋งอิ๋งเราก็ต้องโหวตให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เชียร์ใครก็โหวตคนนั้น แต่ว่าเรา เรา เรา เราก็ต้องโหวตให้ลูกสาวเราเนาะ ยูริเขาก็แฟนคลับเยอะนะ แฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้อง ก็ซอยกันลุ้นซอยกันเชียร์ เพราะว่าปีนี้เขาจะไปจัดที่ไอคอนสยามเด้ โอ้ย สถานที่กว้างขวางพี่น้อง หมอลำเราจะเข้าไอคอนสยามแล้วนะคะ เฮ็ดจั่งใดลูกสาวเฮาสิได้ไปยืนอยู่ในเวที ลูกสาวเราจะได้ไปยืนอยู่บนเวทีของไอคอนสยาม เพราะว่าปีใหม่ลิซ่าก็มาไอคอนสยาม มกรากุมภาเนาะ ถ้า ถ้าจำบ่ผิดน่าจะเป็นกุมภา กุมภานี้อุ๋งอิ๋งจะได้ขึ้นเวทีที่ไอคอนสยามหรือเปล่า อยู่ที่พ่อพ่อแม่แม่ต้องมาช่วยกันเชียร์ช่วยกันลุ้นนะคะ หลังจากวันที่เก้าแล้วเขาจะมีวิธีโหวตแบบใหม่ให้แหละ ถ้า ถ้าแม่บัวจำไม่ผิดก็จะเป็น อ่า โหวตอีกแบบหนึ่งเนาะ เราก็มาช่วยกันโหวตช่วยกันเชียร์ช่วย ช่วยกันดันลูกสาวเรา เรารักใครเราก็ดันคนนั้น เราก็ช่วยกัน อีหล่าแฮ่งเว้าในไลฟ์สดว่า ถ้าอีหล่าได้ อีหล่าสิเป็นเด็กดีว่าซั่น <laughs> น่ารักจริงๆเลยเนาะลูกสาว ดูทีไรยิ้มทุกทีพี่น้อง ดูไปยิ้มไป เพิ่นบอกว่าเพิ่น เพิ่นไลฟ์สด เพิ่นไลฟ์สดเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เพิ่นอยู่บ้านเนาะ เพิ่นก็บอกว่าถ้าเพิ่นได้อั่นตำแหน่ง ถ้าเพิ่นได้อั่นขวัญใจไอ้ไทยคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ย เพิ่นจะเป็นเด็กดี จะเป็นขยันร้องเพลง เพิ่นว่า โอ้ยเนาะ เป็นตาฮักตาแพง ช่วงนี้เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งก็น่าเบิ่งพี่น้อง น่าฮักคลิปเดียว พ่อ พ่อ พ่อเอกกับแม่หน่อยเพิ่นมาแต่ละชุดแต่ละชุดนี่ โอ้ย หวานหยดย้อยหยาดเยิ้มค่ะ ลูกสาวก็หัวแก้มฉีกเลยพี่น้อง ทุกคนก็มี มีชีวิตที่ดีขึ้น มีกำลังใจ มีสีหน้าท่าทางที่ดีขึ้น สีหน้าดีขึ้น ท่าทางดี ชีวิตดีขึ้น ทุกคนก็มีความสุขปลาบปลื้มในหัวใจเนาะพี่น้องเนาะ เราก็มาช่วยกันเนี่ยแหละ มาดันลูกสาว มาช่วยกันดันน้องอุ๋งอิ๋งให้ได้คมชัดลึกอวอร์ด เค เอ สาม เฮานี่ให้ได้ที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตัดหกคนนี่ไม่น่ามีปัญหาหรอก แต่ถ้าเป็นที่หนึ่งเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันต้องมาช่วยกันเนาะ เพราะว่าต่างคนต่างเบียดทุกคนก็มีแฟนคลับ มีฐานแฟนคลับเป็นของตัวเอง เราก็มาช่วยกันเชียร์กันลุ้น ลุ้นอย่างเดียวไม่ได้เชียร์อย่างเดียวไม่ได้ต้องโหวตด้วยนะคะ เค เอ สาม น้องอุ๋งอิ๋ง จังใดกะ อย่าลืมพ่อพ่อแม่แม่ เขามาโหวตเขามาซอยลูกเนาะ เราจะมีเวลาอยู่อีกน่าจะถึงเดือนกุมภาพันธ์เนาะพี่น้องเพิ่นสิ เพิ่นสิมีการโหวตกันปิดโหวตกัน แต่ว่าหลังจากวันที่เก้านี้เราจะรู้แล้วว่าเราจะโหวตยังไงทำยังไงเนาะ ก็ติดตามเพจติดตามช่องต่างๆที่เพิ่นเอามาลงให้เบิ่งล่ะพี่น้อง เฮากะนิ่งไม่ได้เงียบไม่ได้นะคะ เชียร์เชียร์เชียร์แล้วก็ต้องโหวตด้วย ช่วยกัน คนเล็กคนละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ยังไงก็เชียร์แล้วโหวตแล้วก็อย่าลืมกลับมากดติดตามช่องเล็กๆให้แม่บัวหน่อยนะคะ ชัยเดอะบัว JO ทู Official ค่อยๆย่างค่อยๆก้าวไปเนาะค่ะเนาะ ให้ได้ให้ให้ให้ได้ไอ้มียอดวิวคือเพิ่มขึ้น เพราะเป็นกำลังใจให้แม่บัวได้ทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็อย่าลืมชัยเดอะบัว JO ทู Official ค่ะ รักลูกสาว รักลูกสาวหล่ารักอุ๋งอิ๋งกะติดติดกดมาติดตามช่องแม่บัวให้แหน่เด้อค่ะ แม่บัวก็จะมีข่าวมีข่าวมาฮัลโหลปูข่าวให้ฟังค่ะ เมื่อใดว่างแม่บัวก็สิไปหน้างานไปถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งนำ ถ้าบ่มีบรรยากาศแม่บัวก็จะมีข่าวมาเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะคะ อัปเดตทุกวันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ และสวัสดีจ้า